สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักคักแพ้พี่น้องครับพระธาตุเชิงชมภูบาลพระตำหนักผู้พันกูเมืองงามเมืองหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องเท่าชาวจังหวัดสกลนครครับบรรยากาศตอนนี้ครับผมเซียงเพียวเมืองสกลนครฝากทีมงานเดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวณกาฬสินธุ์ที่ลำปางบ้านเฮามองนี่คือสะพานเทพสุดานะครับพาพี่น้องมาแคมปิ้งกันกับบรรยากาศของยามความค่ำซ้ำลมหนาวยังเหลืออยู่นะครับก็เลยมาโต้ลมหนาวกับทีมงานนะครับกับบรรยากาศของเรานะครับผมไป say hello ทักทายบอกจากพี่น้องครับผมโอ้โหสวัสดีพี่อาร์มครับผมจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมฝากทีมงานกลุ่มฮักเต็นด้วย
เต็นครับ
เพจกลุ่มฮักเต็นนั่นแหละเนาะขอบคุณครับน้องไส้เพิ่นกกลางเต็นอยู่แถวๆนี้แหละครับผมก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวกันครับผมโอ้โหเต็นท์เราราคาแค่3,500ครับผมแต่ของพี่อาร์มราคา 3-4 หมื่นครับผม <laughs> ทักทายทีมงานกับผมฝั่งโน้นนะครับโอ้โหบรรยากาศได้พี่น้องครับผมแก้ว เราวางแพร่กลางน้ำครับก็จะยังเล่นน้ำกันอยู่ครับแพร่ครับผมฝั่งซ้ายมือจะเป็นแพนะครับ โอ้โหเสร็จแล้วฝั่งขวามือสำบายดีครับไอ้ครับผม มาจากไสครับดีครับ
มาจากโกสุมพิสัยครับ
โกสุมพิสัยมหาสารคามครับเมืองตักกะศิลาพี่น้องครับเคยพอกันหลายเทื่อครับครั้งก่อนเราไปเจอกันที่ห้วยกระทิงเมืองเลย
ไปกระทิงแมนครับ
กับงานมิตรภาพแคมป์นะครับผมเป็นศิลปินเลี้ยงหมูเต้นนะครับกันครับผมคือมาเมาซ่าก่อนครับผมนี่ <laughs>
มูนอยู่ปุ้ยครับ
นะครับผมมาเดี๋ยวเพื่อนกลางเต้นท่านผู้ชมครับผมเนี่ยพูดนะฟังผมกับผมนี่คือสายแคมป์เรามาเจอกันครับผมโอ้โห
ยึกใบ
มาจากทางครับเมืองนี่
มาสองครับ
มาสองคนนะครับเนาะซื้อยังครับผม
ครับผมครับ ซื้อแม่นครับ
ซื้อแม่นครับ
บุญอุ้มครับ
บุญอุ้ม
ครับผม
โอ้ให้อุ้มแล้วบุญมานี่เด้อ อย่าหักก่อนเด้อครับผมมาครับฟังสายเพื่อครับผม
โอเคครับ
นะฮะครับผมครับมือแรงมาจวดน้ำกันครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อดื่มกัน
แก้ว ครับผมกับบรรยากาศกลุ่มเรานะฮะ พี่น้องครับผมนี่คือบรรยากาศของเราชาวแคมป์นะครับ กับบรรยากาศนะครับพี่น้องครับโอ้โห ทักทายทีมงานฝั่งขวามือสำบายดีพี่น้องครับผม สวัสดีครับโอ้โห เดี๋ยวครับขออนุญาตเบิ้งคนดังครับผม ของเป็กเราก็มีครับผม นะฮะตอนนี้กำนันวี่และทีมงานกำลังเอาไปซื้ออยู่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่เท่โอ้โห สวัสดีพี่เท่สวัสดีพี่ศูนย์ครับผม
สวัสดีคร
ซื้อเหรียญัซื้อศูนย์ซื้อเหรียญนี่ผมเสียศูนย์ครับผม
บ
<laughs> สวัสดีพี่ภูมิสวัสดีพี่ปองครับผมโอ้โห
ครับ
ทำอะไรครับตอนนี้ฮะ
กำลังแล่กุ้งครับ
เอาได้ทำไม
กำลังกุ้งจะทำกุ้ง
ทำกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้โห
เดี๋ยวกุ้งแช่น้ำตาไปกินที่อื่น
ครับผม ครับผม ทักทายทีมงานนะครับพอบี้สวัสดีลูก แล้วก็ฟังสายสวัสดีพี่จันเจ้าครับผม น้องแซ่หลาผมมาจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับจันเจ้าขอนแก่นฝากติดตามเพจจับกล้องส่องพระด้วยนะครับแล้วเงาของพระอยากหูว่าพระท่านแท้บ่แท้นะครับหรือเป็นแบบไหนก็ติดต่อพี่จันเจ้าได้เลยนะครับ
ส่องพระครับ
มันเป็นยังไงจันเจ้าพระแท้บ่แท้นี่เบิ่งหม้องใด
แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับกับช่อง YouTube
ครับ <laughs>
ชื่อช่องอะไร
ชื่อ YouTube ชื่อช่องจันเจ้าขอนแก่น Channel ครับผม
จันเจ้าขอนแก่น Channel ครับผม
ครับ ครับ
สุเทพซาวทักทายยัง ครับผมเอาน้องฝั่งซ้ายมือน้องเอ็มครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเอ็มครับอันนี้คือเอ็มอภิ
สิทธิศักดิ์ครับ
เอ็มสิทธิศักดิ์นะครับฝากนักร้องน้องใหม่นะครับค่ายของพี่เท่นะครับผมไวกับพีไวกับน้องครับผมกลับพบกันเป็นช่วงแรกครับ เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนวันลอยกระทงสายน้ำโอ้ยงามสมเทียบไป ไหลเชี่ยวไหลส่ง จากอุดรธานีเนาะโบราณเนาะมีแฟนไหมครับ
ปอครับ
เดี๋ยวหามาแรกครับผมฟังสายมืออ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมโอ้ยซุ้มกระเสียกตัวนี้ แก้ว <laughs> นี่คือสะพานเทพสุดาพี่น้องครับเป็นสะพานที่นะครับทอด ข้ามลำ เขื่อนลำเป่านะครับพี่น้องครับบรรยากาศได้เลยนะฮะ แก้วพี่น้องแก้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำเมนูอะไรคอยติดตามกันนะครับผมคอยติดตามกันนะจ้าทีมงานครับผมนี่คือเรื่องของกลุ่มสหายสายแคมป์เราครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับของเราชาวแคมป์พี่น้องครับผม แก้วครับแก้ว บอสจะได้บัตรเนี่ย พี่ยามกันบ้างโอเคยังเมายัง อิ่มห้องทองลังหนึ่งเอาสิ พอพี่เป็นไงลูก ฮะ ขันเมาก็ไปนอนอย่าไปหามั่วแล้วลูกเลย มันก็มีครับผมพี่น้องโอ้โหมันเทศครับผม อันนี้คืออย่างใส่ครับพี่น้องครับ แก้วพี่น้องแก้ว
ให้ซิมก่อนให้เป็นผู้ซิมก่อน อันเสียบเนี่ยน้ำพริก
นี่ครับ
ฮะ
พี่ยังครับ
แซ่บอยู่บ่เจยศ
แซ่บครับ แซ่บค่ะ นะคะมากินน้ำตาบักฮงนะคะ
ครับ ใช่หรอ
นี่ครับ
อีหลีบ่ครับแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
คือซิมหน่อยแต่
ไม่ พี่เจ้าว่าไง
ยังมาทันซิมอยู่ครับ
เฮ็ดนี่ให้มันแล้วแล้วเฮาโต๊ะนั้นมาตั้งกับเขาเราโต๊ะนี้ไปนั่ง ด้วยกัน
เป็นไงครับ
แซ่บครับ
อย่าย่องกันได้สูสองเซียวนะ
อย่าย่องกัน
แซ่บครับแซ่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 บ
เนี่ยนะบางอันได้กินอยู่ นี่ครับข้าวเหนียว
เฮ้ยกินข้าวครับกินเดียวกันครับ
แซ่บป่ะครับ
แก้ว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆลูก
บริการนะครับย่างใส่ครับ
โอ้ยขันบ่มาสิไปหาได้สิบอกให้
พี่ปังสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คิดฮอดหนูน้อยหมวกแดงอยู่
บรรยากาศของชาวแคมป์นะฮะ
อยู่ไส
มาห้องน้ำครับผมจุดที่เรากางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะครับตรงแสงไฟพี่น้องครับผมโอ้โห มาเจอแม่ค้าคนสวยครับผมขายน้ำสวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ให้ฟรีได้กินลูกศิษย์ให้กินฟรีได้จ่ายเงินครับผม
พี่ค่ะ
ฟรีแก้วเอาไปเลยครับผม ครับผม แล้วก็มีผลไม้ครับผม มีหมักกระทั่นกันเน่าครับผมเชเวอร์กันเน่าครับผมเดี๋ยวเชิญใจ นะครับจุดนี้พี่น้องครับถือว่าสุดยอดมากเลยกับสะพานเทพสุดานะครับ ครับผม
แม่มาเอาว่าใส่หนาค่ะแ
นะ เอาให้หลุดว่าเสียบังคัดดังสบอ นี่ว่าติดหมิ่นนะคะสำหรับกู ครับผม เพิ่นดูแลจุดนี้ครับกับห้องน้ำนะครับผมเข้ากับหมอไปแล้วครับผมมาได้1,000 บาทครับผม ทอดอีก930ครับผมเสีย70 บาท กำลังสั่งลูกชิ้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ผมพาไปดูบรรยากาศบนสัน บนสะพานครับผมแก้ว นี่เราอยู่กันที่ สะพานเทพสุดานะครับเรากำลังจะนะครับเลี้ยวรถให้พี่น้องเบิงอันนี้คือฝั่งอำเภอหนองกรุงศรีครับพี่น้องครับ นะครับและนี่คือนะบรรยากาศครับฝักสายก่อน นี่คือสะพานเทพสุดาพี่น้องครับบรรยากาศฝั่งซ้ายมือนะครับพี่น้องเบิงครับ นะฮะไปจวด โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้นะฮะ พี่น้องมาบรรยากาศครับลมแรงนะครับผม ที่เฮ้าตัวร่วมกันนะครับกินข้าวย่ำคำกันแล้วนะครับวันนี้ทีมงานมามากมายหลายค่ายหลายพื้นที่ทักทายฝั่งความมืออาจารย์บอยจากทีมงานร่วมกับผู้ปฏิบัติ1 2 3พี่น้องครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีครับผมโอ้โห
โอ้ ไปเข็งแม่ละ200,000แม่ พี่เด็ดเลย
<laughs> ได้ยังกินข้าวมื้อนี้ตัวห้องกันเฮ้า
เราไปเข็งตอนนะเมื่อ
กับเพื่อนเจ้าของวันนี้นะอาจารย์เนาะครับผมเราหนังนี่เม็ด
ไว้เอามัน
ลูกเม็ดอัลมอนด์
ขัวแมงกีนู่น
<laughs> ปลาเข็งตัวใหญ่ๆพี่น้องครับเอาใจพี่เอาใจน้องมันเท่าครับผมบรรยากาศต้มยำกุ้งนะครับกุ้งสดๆนี่มาจากทะเล ลำเปา
มาจากทะเลลำปาวตัวไม่ใหญ่ไม่ให้กิน
ครับผม
ใหญ่ที่สุดในบ่อคัดมาแล้ว
ครับเลยฟังนักสาวน้องสาลาครับน้องเต้นครับกู้ภัยสว่างโอ้ยกู้ภัย
สวัสดีครับผม ร่วมใจครับผม
ร่มใจที่อำเภอ
ห้อยเพิงครับผม
ห้วยเพิงกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ FC ครับมาไก่ทักทายอาจารย์ฝั่งซ้ายมือด้วยนะครับผมครับสบายดีครับผมครับผมครับวันนี้เราสัญญากันว่าเราอยู่ตรงสอดแจ้ง สอดแจ้งบอนอครับผม <laughs> ฝั่งซ้ายมือครับเจ้าของส้มตำวลีเด็ดกับเจ้าของปลาร้ายาคุณฮิตูนขอนแก่นท่านทายยาคุณฮิตูนขอนแก่นครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เอายึดปัดไก่บริกามาบ่ใหญ่
ฮะ ไก่บ่ไก่ขี่รถขั้นเก่านั่นล่ะ
<laughs> มาเกี่ยวเราก็จะมาหอดกัน
จ้าหัวตะบังหอดกับใส่รถเนาะ
ครับผม
จ้าตำบกหุ่ง
เอา อันท่านพุ่มกับแล้ว
ไปใส่ก็ได้ตามตัวบกหุ่งคือเก่าละพี่
ครับผมแก้วพี่น้องแก้วบรรยากาศครับพี่น้องครับ อาจารย์ปองสวัสดีครับอีกรอบครับผม
สวัสดีครับ
เอาแล้วเมาหรือครับเนี่ยไอ้
บ่ครับบ่คือเอาครับ
<laughs> เซ่นะครับลูกพี่ผม Guten Morgen Good morning ครับบรรยากาศยามเช้าของเฮาที่สะพานเทพสุดาอำเภอสาขันจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ เช้าๆแบบนี้นะฮะ นะครับ สวัสดีทีมงานนะครับผมบุคคลผู้รอดชีวิตจากเมื่อคืนนี้ฮะ แต่เครื่องดื่มเรายังเหลือเยอะเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่เซสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ตื่นแล้วนะครับผมมาครับห้องน้ำนะครับเรื่องมอไซค์ขี่กันนะครับผม เอาเมื่อเราบอกครับพี่นี่ ฮะ เจอกันสีตรงข้ามครับผมเดี๋ยวไปคิดลุยบากครับผมเจอกันครับ <laughs> นี่ครับผม ครับผมครับผม ทีมงานเดินทางกลับอำเภอศรีสงครามนะครับ นครพนมพี่น้องครับ สุดยอดพี่น้องบรรยากาศในวันเสาร์ครับผม ทีมงานเรากำลังเคลียร์พื้นที่เก็บขยะนะครับเรา จะเก็บทุกอย่างที่เราเอามานะครับไม่ให้เหลือแม้แต่ซากเลยนะฮะ ตอนกินเลอะนะครับตอนกลับต้องแปลนนะครับผม <laughs> แก้ว ช่วงสายๆประมาณเกือบเที่ยงพี่น้องครับทีมงานวัฒนเหลือกลากครับยังตุ่มยังห่มกันอยู่ครับผมกับบรรยากาศที่สะพานเทพสุดาอำเภอสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมนะครับไอ้พูดยังสู้ได้พูดเจ้าแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนสอดแจงที่กำลังยังสู้ได้นะครับผม ครับผมยังไหวครับนั่งแต่นั่งเลิฟ
ครับผมครับ
ทั้งหวยเมฆครับผม
ห้อยพึ่งครับห้อยพึ่งครับผม
ห้วยพึ่งนะครับเนาะ ทั้งพี่กำลังที่เก็บเต็มครับผมทีมงานครับผมกำลังที่เคลียร์พื้นที่นะฮะ บรรยากาศโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณพื้นที่สวยๆตรงนี้อย่าง FC มากครับตรงนี้สามารถพักได้เลยพี่น้องครับผมมาพักได้เลยนะครับจุดนี้นะครับผมห้องน้ำก็มีนะครับ สะพานเทพสุดาครับผม จ้า ว่าน้องท็อปมอซอถามไอครับบางทีสามารถไปได้ครับมาลงหลามาเลยครับผมนะครับผม
มาเลย
จวดจวดพี่น้องจวดจวด ยังกับพ่อพี่ยังลูก นะ มาเดี๋ยวก่อนทักทายแฟนคลับเลยนี่
อ้าวสวัสดีครับเร็ว
นี่แหละครับ นี่ครับผมเก็บของพี่น้องครับซอยกันป่องไปพวกเราไป บรรยากาศตอนนี้ทีมงานพี่น้องครับกำลังเคลียร์ขยะนะครับเราจะเก็บทุกอย่างที่เรานำมานะครับเพื่อให้สะอาดนะครับผมเราจะไม่เหลือไว้แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เรานำอะไรมาเราจะเก็บกลับคืนให้หมดเลย นะครับผมกำลังเคลียร์ขยะพี่น้องครับผม กำลังพับของเก็บของนะครับเพื่อให้ เป็นเยี่ยงอย่างในการแคมป์ของเรานะครับ
เอาเสียกไว้น้ำเนี่ยล่ะเอาแต่มัดแค่บุญ ก็มัดไว้หัว
ทีมงานขออนุญาตเดินทางกลับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับอยู่ดีสบายขอบคุณหลายๆสำบายดีพี่น้องครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่น้อง แถว
บ๊ายบายครับ